น้องๆทุกคนปัจจุบันเนี่ยยังเคยเล่นเกม Lego Marvel ไหมที่มันรวมตัวละครของ Marvel เนี่ยแต่ว่าอยู่ในรูปแบบของตัวละคร Lego นะครับผมก็เป็นเวอร์ชั่นมือถือนะที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยลองเล่นนะครับผม ตัวเกม Lego Avenger นะครับผมหรือว่า Lego Marvel Avenger นี่แหละก็คือรวมตัวละครของ Avenger นะอย่างเช่น Hulk Spider-Man Iron Man ทุกอย่างอ่ะที่อยู่ในของจักรวาล Avenger เนี่ยจะรวมมาอยู่ในเกมนี้หมดเลยนะแต่ว่าสไตล์ตัวเกมเนี่ยมันจะไม่เหมือนแบบกราฟิกสวยอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันเป็นตัวละครเลโก้นะก็เป็นตัวละครแบบน่ารักน่ารักแต่ว่าทุกอย่างมันจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเกมหมดเลยนะอย่างเช่น Iron Man ก็สามารถปล่อยแสงได้สามารถเปลี่ยนชุดเกราะได้แล้วก็ถ้าฮักใช่ไหมเราก็สามารถ มีท่าไม้ตายของแต่ละตัวนั่นแหละ Spider-Man ก็ปล่อยใยอะไรอย่างนี้นะก็ตามสไตล์ตัวเกมของ Avenger นะครับผมก็ตัวเกมเนี่ยพี่เอามาให้ทั้ง2เวอร์ชันเลยนะเป็นทั้งเวอร์ชั่นของ Nintendo DS แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นของมือถือโดยแท้จริงนะครับผมถ้าเป็นเวอร์ชั่นของมือถือเนี่ยภาพจะเป็นประมาณนี้นะเห็นไหมภาพก็สวยอยู่นะแล้วก็ของมือถือเนี่ยอีกอย่างหนึ่งข้อเสียก็คือขนาดตัวเกมจะเยอะหน่อยขนาดตัวเกมประมาณ กิกกว่า ถ้าติดตั้งอะไรเสร็จแล้วก็เกือบเกือบ2กิกเลยนะครับผมถ้าเป็นเวอร์ชันมือถือเนี่ยแต่ว่าภาพสวยบอกได้เลยว่าภาพสวยแต่ถ้าอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นเวอร์ชันของ Nintendo DS เนี่ย Nintendo DS จะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นปุ่มอย่างนี้เลยจะเป็นปุ่มกดคล้ายๆกับจอยเกมอ่ะก็จะมี ปุ่ม Y ปุ่ม X ปุ่ม A ปุ่ม B นะครับผมแต่ว่าข้อดีของเขานะข้อดีของเขาเนี่ยขนาดตัวเกมแค่100 MB 100 MB นะครับผมแต่ว่าต้องเล่นคู่กับ Emulator Nintendo DS นะเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับผมทั้ง2เวอร์ชันนี้นะก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับผมถ้าสมมติว่าของใครเนี่ยอยากเล่นแบบ เวอร์ชันมือถือโดยแท้จริงเนี่ย ถ้าเป็นเวอร์ชันมือถือโดยแท้จริงเนี่ยจะเป็นภาพสวยๆหน่อยแต่ถ้าสมมติว่าใครอยากเล่น เกม Avenger เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเวอร์ชันของ Nintendo DS เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นแบบจอยเกมเนี่ยก็ลองไปเลือกเล่นกันดูนะครับผมถ้าสมมติว่ามือถือของใครเนี่ยเนื้อที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เล่นของเวอร์ชัน Nintendo DS ก็ได้แต่ถ้าสมมติว่ามือถือของใครเนี่ยมีเนื้อที่เยอะอยู่แล้วก็เล่นเวอร์ชันของมือถือเนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชันของมือถือก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกอย่างเนี่ยเล่นเหมือนกันหมด cutscene ทุกอย่างอะไรเหมือนกันหมดแต่ว่าจะต่างกันแค่กราฟิกนะกราฟิกของไอ้ Nintendo DS เนี่ยภาพมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เห็นไหม ภาพมันจะออกแตกๆหน่อยมันจะไม่ใช่ HD อ่ะแต่ว่าทุกอย่างเอกลักษณ์หรือว่าเมนูหรือว่า cutscene อะไรต่างๆเนี่ยจะเหมือนเวอร์ชั่นของมือถือหมดเลยนะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเวอร์ชันของมือถือเห็นไหมภาพมันจะสวยสวยเลยแต่ว่าขนาดที่ตัวเกมเนี่ยจะเยอะหน่อยก็ลองไปเลือกเล่นกันดูนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะไปแล้วนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ